สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อ ครับน้ำแบบโซสีลงยามดางน้ำกันครับ โอ้ตัวนี้ช่วงนี้น้ำขึ้นดิบ่ เที่ยวขึ้นเที่ยวลงอยู่นั่น นะ มันบ่มัน อ๋อ จะเลือกตื่นมาติดทัน ปลาปลาเลียนตำปลาเขาพี่น้อง ตึ๊บตึ๊บไปเยอะ โอ้ ไก่เท่านอกไปเนาะกลัวสิยางพามหอดพี่น้องครับ โอ้ ขึ้นไหลก็มาวันตบอยู่ตัวนี้ไหม อ่า ไป ไปเขียงปลาไปเขียงไง ตายไปเถอะน้องให้เนาะ ใส่ไว้ช่วงยามเลี้ยงครับ เอาไว้ก่อน เลาะเลาะเลาะไว้บ้างก่อน โอ้ยตะเวนมางามเนี่ย ตะวันสีทอง สาดส่อง ขึ้นมาแล้ว ท่านนี้คือบ่มีอหย่าง มันสิได้ไปเคียงตัวเดียวท่านสิพี่น้องเลยบ่ อือ อือ นี่คือบ่ละปลาป่ะ อืม แล้วเลยแล้วเลย <laughs> อืม ฟังอีกสุดเท่านั้นแหละพี่น้องไปอีกฝั่งหนึ่งก่อนเนาะครับ ฟังนี่ฟังนี่เนาะ โอ้ ลึกลงไปเรื่อยๆครับผม เพียงเอวแล้ว เลยเอวขึ้นมาจังหน่อย <laughs> ปนี้ก็ไม่ปลาถือโอ้มันนี่ลึก โอ้ย ไปโอ้ย ปลาขี้เดือด ปลาสลิด ได้หลายๆตัวสิกับ พอได้ลาบพอดีล่ะ แต่มันก็ได้บ่หลายครับพี่น้องเอ้ยรุ่นๆไปเบิ่งอีกก่อน อันนี้สุดอยู่ โอ้ยที่ปะบอก <laughs> เออ อืม โอ้ยปุ่นตัวหนึ่งไปยัง ฮะฮะ ตัวหนึ่งสอง โอ้ เกี่ยวขวดแล้ว พี่ใส่ ปลาน่ะปลาขี้เดือดเออพอดีกับที่เดือดก่อยแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ขี้เดือดครับ นี่ตัวนึงตัวนึง อ่ะ ผมปลดปลาก่อนนะครับบัดนี้เด้อ โอ้ย มาเด้อบัดนี้พี่พ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนครับ เอ้ยหลังจากปรุงเรียบร้อยแล้ว ตอนยามดางมาเนาะ โอ้ เอาหญ้าปูปูน้ำก่อน เด้อหญ้าปูเด้อครับเด้อเอาผักน้ำ ผักนี่ก็หลายอย่างหลายแนวพี่น้องเอ้ยโจสิล้นเอาล้น อืม ขาไม่ก้อยปลานี่ขาดว่าอะไรครับหอมแล้วอ่ะ มันเข้ากันดีไหม ข้าวปลากันหุ่ง มันพื้นที่แถวนี้แห้งหลายครับพี่น้อง พากัน ไปบอกเฟี้ยงปลา หอม คนละกินคนละรสชาติ มันอันนี้ออกหอมจังนึง หอมละอ่อนนี่ก็หอมออกมันๆอีกก็ด้วย หาได้ไหนก็จะอันนั้นละไป แต่ว่าหน่อไม้นี่ พี่สาวเพิ่นดองไว้ นะครับ ช่วงนี้มันหลาแล้วถ้าบ่ดองไว้ก็บ่ได้กินด่วน ดองไว้แล้วบัดนี้เอามาอุ่นไหม บ่มันดองเหรอวะ โอ้หนังเหรอ เอาแบบมันใส่ถุงพลาสติกไว้ไหม โอ้ แดงครึ่งๆปานนี้ก็รอบมึงเบียง บักพริกกับพริกขัวเองพี่น้อง ทำยังไงเด้อ อันนี้ก็เป็นเฟื่องปลานี่ อยู่หลังบ้านพี่น้องผมว่าผมจะ ตอนออกมาขยายพันธุ์อยู่ ว้า เข้ากันเลย อันเผ็ดๆกับอันน้องใหม่ ปั่นเข้าไปก่อน อ่า อ่าจะอยู่ตัวปั่น <coughs> โอ้ รสเด็ดๆเลยพี่น้อง ว่าจะไปเป็นใบอัน ใบบักเวอร์ ต้นหอม โอ้ แล้วก็ถินอ่อนน้ำเนยน้อยหนึ่ง อันนี้เป็น ฝานวงแหวน ปลา ปลาสลิดนางฟ้าเด้อครับเด้อปลาอันกี่เดือนละมันยังบ่มีจุด มา คักเลย เอาถือตามสไตล์เถอะเนาะเนาะ ผมจะได้กินของยำใด เฮียสัตว์ดอกยำนั่นเลยพี่น้อง ตอนครูคิริ อือ อืมก่อน แม่ความดอกอ่อได้หลายไหม แต่ว่าถ้าคนอยู่บ้าน เรือนดอดูนี่หาน้องคนกับว่าเนาะเป็นบางคนนี่ครับ อย่าเสาอ่อนๆหลายมันบ่มันของเราใบแก่ๆจังน้อยนึงแล้วค่อยมันหั่นว่ะ มักเป็นบางพันเนาะพี่น้องคือว่าล่ะ เอ้ย ยามดางกับมือหมันบ่หมัน หมันเนี่ยบ่หมันเนี่ย มันเรียนหน่อยได้หลาย โอ้ เหลือแต่พริกเลยพี่น้องเอ้ยบ่เนี่ย เรียกกินเอา <laughs> เรียกพวกพี่ออกจากป่าพี่น้อง แล้วหมดเดียวน้ำ โอ้ แบบเอาทำนี่พอดี ได้หลายก็กินมาเบิดเนาะ เอาความเมียนแล้วก็ได้อีสำนีดีเหรอ เอาติดตามต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ พานจากพานรอทงพาพ่อแม่พี่น้องหาอยู่ให้กินแบบนี้เนี่ยนะครับ ติดตามต่อไปนะครับเด้อขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ สองโปพี่น้อง ทั้งเผ็ด